เฮียโดนหลบของโจ๊กเกอร์นะครับ
เฮ้ยใครใครเอาโหเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว บังมันไว้บังไว้บังไว้ บังไว้
โอ้ยโอ้โหโดนไฟถอยก่อน ช่วยกันตีช่วยกันตี
ไอ้หิวอยู่
มันจะเชนมันจะเชน
สวยจัด
สวยเตอร์
เฮ้ยเอาเอามีมีอะไรบ้างมีอะไรดูไหม
อ้ายเฮีย
ไม่มีมานาแล้วโว้ย
ไม่ใช่มีมีอะไรดู
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
มีผมมีเกาะให้อยู่มีเกาะให้อยู่
มานากูอะไรเนี่ยโอ้โห เพื่อนกูอยากตาย
เออ
เพื่อนกูอยากตาย มาหน่อย
ชิบหายแล้วกูเนี่ยที่ตาย <laughs> โดนเอ็กโคแตกเลย เออ
โอ้ยไม่มีแล้วมา
โอ้
มีคน
นา
ยเฮีย
มาอีกมีคนมาอีกนี่ระวังนะ
เอยเกมนี้แม่ง
ดูนี่มานาไม่มีเนี่ย
แม่งไฟกันจนแบบ